สวัสดีค่ะ Aloner Channel วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมา unbox ดูไอเทมเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นต่างๆ ที่ได้มาจาก 8 เดือน 8 นะคะ มีตัวไหนที่น่าตามๆบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาที่ชิ้นแรกเลยค่ะ Candy mini polo เสื้อครอปคอปกสี Navy นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ห้ามพลาดเพราะว่าใส่แล้วดูแพงคุณหนูมาก โดยเฉพาะถ้าเรา match กับกางเกงขายาวสีขาวหรือสีครีมนะคะ ตัวนี้หลังจากใช้โค้ดลดของ Shopee แล้วก็โค้ดลดของทางร้านนะคะ เหลือแค่ 272 บาทเท่านั้นรวมส่งค่ะ พิกัดตัวนี้จากร้าน CHOOSEDRESS เลยค่ะ นี่ 2 กางเกงยีนขายาวสีครีมนะคะ ตัวนี้ก็ได้ในราคาแค่ 135 บาท จากราคาเต็ม 319 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ชอบมากค่ะ เพราะว่าใส่แล้วดูเหมือนสูง 170 บวกๆไปเลย ตัวที่ 3 ได้มาจากร้านเดียวกันกับกางเกงนะคะ ก็คือเป็นกระโปรงยีนสั้นสีขาว อันนี้ก็ได้ในราคาแค่ 99 บาทจาก 299 เท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มแล้วก็ไม่สั้นเกินไปสำหรับคนสูง 161 162 แบบเบลนะคะ ลุคนี้จะ match กับเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าที่มีผ้าผูกๆสีครีมที่คอนะคะ ได้ลุคออฟฟิศที่แวะไปซื้อกาแฟระหว่างทางมากินได้แล้วก็ถ่ายรูปได้ค่ะ ตัวต่อไปเป็นชุดเซ็ต blazer แขนสั้นกับกางเกงเอวยางยืดนะคะ สีครีม ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่งไปใส่คาเฟ่แล้วสวยมาก ถ่ายรูปออกมาดูดีมากค่ะ จะไปแนวทางการหรือว่าจะเที่ยวๆลุยๆก็ได้เลย เซตนี้จากร้าน mmstore.bkk นะคะ ตัวต่อไปเป็นกางเกงเอวสูงขากระบอกนะคะของ Hello Yellow Land ร้านนี้บอกได้เลยว่าสั่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ครั้งนี้สั่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เป็นสีเทาเข้มค่ะ สวย cutting ดีมากแนะนำป้ายยาให้ซื้อตามไปหลายคนแล้วค่ะ มากันที่เสื้อยืดบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็น Americano is Life นะคะ จากร้าน Aloner ซึ่งก็เป็นร้านของเบลเองนะคะ แล้วก็ไอเดียเพื่อนฝากสั่งมาจากเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นลายที่ขายดีตัวหนึ่งชอบมาก แล้วก็เอามาใส่กับกางเกงที่ซื้อมาตัวก่อนๆก็คือเข้ามาก แล้วก็ทับด้วย blazer สีครีมค่ะ ลุคนี้เบลใส่ไปคุยงานที่ไม่ทางการมาก แล้วก็แวะไปคาเฟ่ต่อได้ด้วย คือพนักงานบาริสต้าคือถามด้วยค่ะว่าซื้อเสื้อจากที่ไหน มากันที่ไอเทม beauty ดีกว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็น ลิป Rom&nd นะคะ ที่ซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตครั้งแรก แต่นี้เช็คแล้วว่าเป็นของแท้ค่ะ ครั้งนี้สั่งเป็น Juicy Lasting Tint นะคะ สีเบอร์ 6 ที่เป็นตัวดังนะคะ Fig Fig แล้วก็เบอร์ 19 นะคะ Almond Rose ค่ะ ที่จะไปทางติ่งส้มแดงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นสีที่ใช้บ่อยมากค่ะ แล้วก็ชอบความแบบ MLBB My Lips But Better มันสีปากเราที่ดีขึ้นมาอีกขั้นเนี่ยค่ะ ชอบสองสีนี้อยู่ด้วยกันมากเพราะว่ายิ่งทำผมสีเข้มเนี่ยค่ะ ตัดด้วยสีที่เป็นแดงอมชมพูนะคะ ตุ่นๆ ก็ทำให้ได้ลุคแบบคุณหนูมินิมอลมากเลยค่ะ ต่อไปหมวดของใช้นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย เริ่มไม่ค่อยชอบทำงานกับคอมพิวเตอร์นะคะ ชอบทำใน iPad มากกว่า ก็เลยสั่งเมาส์บลูทูธนะคะ ที่เป็น two way ใช้ได้กับทั้ง USB เสียบกับคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็สวิชมาเชื่อมกับบลูทูธใน iPad ของเราได้ อันนี้ก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าอยากเอามาติดสติกเกอร์เพิ่มแบบความมินิมอลเข้าไป แล้วก็อยากได้สีที่ไม่เคยมีค่ะ ซื้อมาพร้อมกับเป็นเคส iPad นะคะของ Air 4 ซึ่งอันนี้ความพิเศษก็คือเขาจะมีพื้นที่สำหรับให้เราสามารถเอาคีย์บอร์ดที่เรามีอะค่ะ มาติดกับตรงเคสได้ทำให้เราสามารถพกพาคีย์บอร์ดไปไหนก็ได้ค่ะ อันนี้เบลก็ลองเชื่อมดูนะคะ ก็คือเร็วมาก แล้วก็ลองใช้งานแล้วก็มีติดแค่ว่าเวลา scroll ค่ะ ก็คือมันจะตรงกันข้ามกับที่เวลาเราใช้ในคอมหน่อย เพราะว่าเราต้องเลื่อนขึ้นแทนเลื่อนลงนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อาจจะมีแค่คลิกตรงขวาไม่ได้แบบเวลาจะ copy paste เงี้ยก็ต้องใช้นิ้วแทนค่ะ อย่างนี้วิวก็ลองใช้ตัดคลิปนี้เลยนะคลิป unbox ก็มีติดแค่ว่าอาจจะเลื่อนตรงไทม์ไลน์ไม่ค่อยได้ค่ะ ต้องใช้มือช่วยเหมือนกันทำให้ทำได้ง่ายขึ้น แต่ก็ดีกว่าใช้มืออย่างเดียวทั้งหมดค่ะ ตอนนี้ก็เลยทั้งพิมพ์งานแล้วก็ใช้ Canva อะไรใน iPad ได้หมดเลยค่ะ บอกเลยว่าใช้ชีวิตการทำงานง่ายขึ้นมาก มากันที่อย่างสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นนาฬิกาที่ลงคลิปลงรูปอะไรไปแล้วคนถามเข้ามาเยอะมาก จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลที่ราคาเบาๆแต่ฟังก์ชันแน่นมากๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เนี่ยจะมี Auto Save Mode ค่ะ ก็คือถ้าเราไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ก็จะใช้แบตเตอรี่เป็นถ่าน AAA 3 ก้อนนะคะ ก็คือเราสามารถเปิดให้นาฬิกาแสดงตัวเลขได้ด้วยการควบคุมด้วยเสียงค่ะ เช่น ปรบมือ ตบโต๊ะ หรือว่าทำอะไรให้มีเสียงใกล้ๆนะคะ หน้าจอก็จะแสดงเลขอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็หลังจากแสดงไป 16 วินาทีเนี่ยก็จะดับอัตโนมัติค่ะ โดยที่โหมดข้างหลังเนี่ยเราก็สามารถใช้กดดูโหมดต่างๆได้ สามารถตั้งค่าเวลาวันที่ได้หมดเลย ให้เขาเนี่ยแสดงเวลา แสดงวันที่ แสดงอุณหภูมิ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันนาฬิกาปลุกนะคะ แล้วก็ มีเวลาโหมดกลางคืนได้ที่เราสามารถตั้งเวลาที่ให้ไฟค่อยๆสลัวลงได้ค่ะ โดยรวมแล้วชอบน้องมากๆ อาจจะต้องใช้เวลาตั้งค่าหน่อย แต่ว่าตกแต่งโตแล้วห้องสวยมินิมอลดูโมเดิร์นมากๆเลยค่ะ หวังว่าหลายๆคนจะได้ wish list ไปช็อปต่อนะคะใน 9.9 ที่จะถึงนี้ แล้วก็ถ้าไปตามตัวไหนตามแล้วชอบบ้างก็มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแนว Unbox Lifestyle พาไป cafe hopping นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ของช่อง Aloner Channel ไว้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่ามีคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนตามอีกมากมายแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย